ในเมื่อเกิดมาแล้วกับชีวิตนี้ จงอยู่อย่างมีพลังในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นมาในชีวิต จงกลับมาอยู่กับพลังที่เรามีในทุกๆวัน เสริมสร้างพลังใจให้กับตัวเองทุกๆวัน รับแต่สิ่งที่ให้พลังใจกับเราทุกๆวัน อะไรที่ไม่ให้พลังใจกับเราก็ปล่อยมันไปอย่าไปนึกถึงมัน เพราะว่าแท้ที่จริงแล้วมนุษย์ทุกๆคนเกิดมานี้ เรามีพลังภายในตัวของเราเองทุกคน เพียงแต่เราไปรับสิ่งต่างๆจากภายนอกเข้ามากระทบจิตใจของเราและทำให้เรารู้สึกว่าพลังเราลดลง เมื่อไหร่ที่เรากลับมาติดต่อกับตัวตนภายในของเรา กลับมาติดต่อกับพลังภายในของเรา เราก็จะพบว่าพลังเรานั้นมีอย่างล้นเหลือในแต่ละวัน และเราสามารถที่จะใช้พลังนั้นทำประโยชน์สร้างคุณค่าให้กับตนเองและผู้คนได้อีกมากมาย